สวัสดีค่ะ
ยังเหลืออะไรให้กินอยู่ไหม
มีกระเบือครับ
คิดว่าเราควรจะมาประชุมครูกันตรงนี้เลยแล้วกัน อ่าเราเริ่มจาก วี สาม ก่อนสัปดาห์นี้เป็นไงกันบ้างครับ วี สาม
อุ้ย
จริงเหรอ
เนี่ยจะได้รู้ว่าเวลาคุณครูเขาประชุมเขาพูดกันยังไง
ปกติก็จะมีการประชุมพูดคุยกันในห้องครูใหญ่ แต่วันนี้บรรยากาศเปลี่ยนไปค่ะ เมื่อมีการประชุมกันที่โต๊ะอาหาร เดี๋ยวมาดูกันว่าการวิจารณ์ต่อหน้าเด็กๆ แต่ละคนนั้นจะเป็นอย่างไร
เห็นพัฒนาการเนอะครูซอ เห็นมากๆเลย อย่างรุนแรงครูซอใช้คำว่าอย่าง ใช่โดยเฉพาะโดยเฉพาะการใช้เนี่ย สายตาโหต่างๆ
รู้สึกว่าเพลงมันยากสำหรับหนูใช่ไหมคะ แต่วีคเนี้ยครูปอรู้สึกว่าหนูผ่อนคลายขึ้น แล้วก็ ถ้าพูดถึงเรื่องพัฒนาการร้องอ่ะชัดเจนขึ้น เสียงเพราะขึ้นเสียงนิ่งขึ้นแล้วก็โน้ตตรงขึ้นคำรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบามี dynamic มากขึ้นแล้วก็สื่ออารมณ์เพลงได้ชัดเจนขึ้นคือ week นี้จะเป็น week ที่พัฒนาด้านการร้องสำหรับกุญแจซอนค่อนข้างสูง
กุญแจซอนเป็นนักล่าฝันที่มีพัฒนาการดีขึ้นถึงแม้เรื่อง acting เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เธอยังทำได้ไม่ดีแต่เราเชื่อว่าเด็กคนนี้จะทำได้อย่างแน่นอนสู้ต่อไปนะคะกุญแจซอนจากนั้นเราไปต่อกันที่หนุ่มทีพี่ใหญ่ของบ้านค่ะ
ในในการเต้นเนี่ยทีพัฒนาทักษะในการเต้นได้ดีมากการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยดีมาก
feel ด้วยไหม inner ด้วยป่ะ
feel ดีขึ้น inner ดีขึ้นถ้าจริงๆในวันนี้เขาเต้นดีที่สุดในห้องเลยนะ
จริงๆแล้วเนี่ย ข้อดีของทีตั้งแต่ที่เราเจอเขาเนี่ยก็คือเรื่องเนื้อเสียงที่ดีแล้วก็แม่นโน้ต อันนี้เป็นเรื่องที่ดีของเขานะคะ
ที่ทำให้เราได้อึ้งในรูปแบบไหนบ้างต้องติดตามกันบนเวทีสเต็ปสไตล์ของทีเนี่ยจะกลับมาอีกหรือไม่คุณจะได้พิสูจน์กันต่อไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าซานิในสายตาของครูสัปดาห์นี้จะออกมาเป็นอย่างไร
ครูเคย ที่เราเคยคุยกันว่าเขาเสียงแหบใช่ไหมคะแล้วก็พยายามจะหาช่องร้องอันใหม่ให้เขากันอย่างเงี้ยเขาก็ได้ไปแล้วก็ ก็ค่อยๆใช้อะค่ะก็ ดีขึ้น
วันนี้ดีขึ้นแต่ว่าช่วงก่อนหน้าที่ได้บทแรกๆอาทิตย์นี้เราระวังเรื่องบทบาทใช่ไหมครับ ซานีเขาก็จะมีคือเขายังยังไม่สามารถสวมบทนางเอกเรียบร้อยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังดูเป็นตัวร้ายมาเล่นเป็นนางเอกอ่ะ
ดูแล้วไม่เชื่อ
ใช่มันก็เลยดูกลายเป็นเหมือนตัวร้ายมาเล่นมาสวมบทนางเอกอยู่
ต้องดูครูเฟียสนี่
ดีขึ้น
บทดีบทคนดี
นี่ตัวร้าย
นางเอกต้องมาอยู่ในตัวร้าย
ซานี่คือนักล่าฝันที่ทำให้เราได้มีความประทับใจทุกครั้งจนเธอได้รับฉายาว่าตัวแม่แต่กับโจทย์ที่เปลี่ยนไปบทบาทใหม่ที่ได้รับเธอจะทำได้ดีแค่ไหนต้องเอาใจลุ้นกันต่อไปนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูหนุ่มหล่อหน้าใสคนที่กระชากใจสาวๆทุกสัปดาห์อย่างน้องแม็กกัน
ตั้งแต่วันคุณแม่เข้ามาที่บ้านน่ะพี่แม็กก็เปลี่ยนไป มันมีการมีอารมณ์มีมีมีความลึกซึ้งคือเขาเป็นคนมีมีความ sensitive อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้วิธีแสดงออกอะ แต่พอพอเริ่มได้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 แสดงออกมาเรื่อยๆ ก็เลยทำให้ดีขึ้น
เพลง
กุหลาบ
ใช่กุหลาบในมือเธอ ในช่วงนั้นปอยก็รู้สึกเอ้ยมันยังมีเคลื่อนเยอะนะ แต่พอเขาร้องปุ๊บเนี่ย พี่ปุ้มเขาก็สามารถจัดจัดโน้ตน่ะได้ละเอียดมาก แล้วแม็คเขาก็สามารถที่จะ ตามได้ คือพี่ปุ้มเขาจะเป็นคนที่ค่อยๆไป ค่อยๆไป แล้ว จริงๆตอนนั้นจะต้องเป็น rotate แต่เผอิญว่าพี่ปุ้มเขาจะไปแล้วเหรอ ก็เลยถ้างั้นก็เลยสลับเลยถ้างั้นเอาแอนไปแล้วกันนะ ขอให้แม็กอยู่กับพี่ปุ้มเต็มๆหน่อย เพราะว่าเพราะว่าเพลงนี้ค่อนข้างจะอันตรายสำหรับเขาถ้าขึ้นโชว์อย่างเงี้ย ถ้าเกิดออกไปไม่ดีก็ก็ไม่คงจะไม่ happy กันทุกๆฝ่าย พี่ปุ้มเขาก็เลยโซโล่ยาวเลย แล้ววันนั้นก็คือผลมาก็เป็นที่น่าพอใจ ค่ะค่ะ
คือน้องแม็กก็เป็นเป็นคนที่แบบสอนแล้วก็ทำได้เลยแต่ไม่จำเหมือนกันค่ะ แล้ววิธีที่ครูบอกก็ทุกอย่างก็เพื่อให้ลิ้นหาย แล้วเบสเป็นต้นต้นตอคือลมไม่ steady
มันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ใจ
แล้วก็แบบโฟกัสมันอาจจะแบบจับไม่ได้ บางคนอ่ะคิดลง คิดได้แป๊บนึงอะลมสบายเสร็จแล้วก็ลืม
แม็กทำให้เราได้เซอร์ไพรส์แค่ไหนต้องรอชม แต่ว่าปัญหาบางข้อเขาจะแก้ไขได้ทันหรือไม่ต้องเอาใจช่วยกับเขากันนะคะ คนสุดท้ายที่เราจะไปชมก็คือน้องแอนค่ะ
น้องแอนร้องเพลงเก่งน้องแอนจะจะลากยาวทุกอันเลย ทุกเพลงยาวหางยาว ไม่ไม่รู้จะไม่ได้ฟังว่าตัวเองควรจะหยุดตรงไหน
คือยืดไป
คือเขาร้องตาม feel ที่เขาเคยร้องอะค่ะก็ก็อาฟังดนตรีนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็บอกไปตั้งแต่ตอนเรียนอาทิตย์แรกเหมือนกัน ว่าลากแค่ไหนดีแล้วจะทำไงเพื่อให้แรงที่ดีของเขาอะค่ะออกมาได้เยอะกว่านี้อีก
สิ่งสิ่งที่กบพูดเมื่อสักครู่เนี้ยมันเป็นเพราะว่าแอนเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะคาดหวังตัวเองค่อนข้างสูงอะแล้วก็นำสิ่งที่คาดหวังตรงนั้นไปกดดันตัวเอง
Perfectionist
อ่า perfect จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้แอนอะผ่อนคลายกับตรงนั้นซะเพราะว่าจริงๆแล้วแอนเป็นคนที่ร้องเพลงดี
ถึงแม้ว่าแอนจะมีข้อดีในเรื่องของเสียงแต่ก็ยังมีข้อเสียก็คือเรื่องของความไม่มั่นใจ บนเวทีเธอจะทำได้ดีแค่ไหนอะไรจะเรียกความมั่นใจจากเธอได้ก็ต้องรอติดตามกันนะคะแต่เชื่อว่ายังไงแล้วน้องแอนก็ต้องทำได้เดี๋ยวตอนนี้มาดูการซ้อมใหญ่ของแต่ละคนเลยค่ะ ซ้อมใหญ่ปัญหาใหญ่ที่ต้องแก้ไขและรีบปรับปรุง
ความงามของภาษาที่ทำที่เขียนเนื้อเพลง ไม่มีใครมองเห็นเลยว่ะ ซึ่งแย่ว่ะ
สำหรับพี่ไม่ผ่าน
การซ้อมมาทั้งอาทิตย์งานหนักที่พวกเขาต้องสำเร็จให้ได้กับการซ้อมใหญ่ในวันนี้พวกเขาจะทำได้ดีแค่ไหนเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ความรักศักดิ์ศรี รักไม่มีพรมแดน รักไม่มีศาสนา
ชอบอะ
ชอบ movement มีความหวานดีค่ะ หวานเข้ากับเนื้อเพลงแล้วก็หน้าตาดูยิ้มแล้วแบบ
มันดูเป็นธรรมชาติครับ
ดูเป็นธรรมชาติ
ครูอาจจะต้องขอให้เพิ่มจริตขึ้นอีกหน่อยหนึ่งเนาะเวลาที่เราตอนนี้เหตุการณ์ก็คือเรากำลังร้องให้สองคนนี้เขาได้มาชอบกัน เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตาที่แบบว่าเออเล่นนิดหนึ่งเพื่อให้มันเกิดจริตนิดหน่อย
เพราะชีวิตฉัน คงไม่ยืนยาวไปถึงป่านนั้น รู้แต่เพียงฉัน หมดหมดสิ้นรักเธอเมื่อฉันหมดลม
ความงามของเพลงไม่มาเลย มาแต่อารมณ์ feel ดีอะ feel แบบแสดงดีแต่เทคนิคเรื่องการร้องมันไม่รู้ดิมันหายไปหมดเลยอะ
กลิ่นมันใหม่เกินไป มันน่าจะโบโบโบราณมาอีกนิดนึงมันถึงจะเข้ากับเพลง หลาย ๆ เพลงของเพื่อนๆที่ที่มันเชื่อมต่อกันเหมือนกับเป็นลูกโซ่ในอารมณ์เดียวกันอยู่ แต่ถามว่าเพราะไหมก็เพราะ แต่มันใหม่กลิ่นมันใหม่เกินไป
หมายถึงว่าโดยดนตรีด้วยโดยเวอร์ชั่นนี้ด้วย
ค่ะมันมันก็เลยไม่ค่อยจะเข้ากับ บรรยากาศของความที่ว่ามันเป็น ละครแบบ
องค์รวมของลูกกรุง
ใช่ค่ะมันไม่ลูกกรุงอ่ะ
เชิญคุณลงทัน บัญชา จนสมบุราจนสาแก่ใจ
มันยืดไปหมดทุกที่
ไม่ใช่มันยืดเยอะแล้วมันเราก็จะเหนื่อย คนฟังก็เหนื่อย ลุ้นแทนว่าจะไปรอดไหม
ก้อนตรงประโยคตรงหัวน่าจะรวบก่อนแล้วมายืดตรงหลังก็ได้อะ
ครูก็บอกไปแล้วนะ
คุณลงทัน
ลืมใจมา
บัญชาอย่างนี้ก็ไม่รู้สึกว่าช้าลงแล้วเราก็หายใจทัน ขึ้นประโยคใหม่ทัน
แล้วก็สิ่งที่ครูยังไม่เห็นหนูในเพลงนี้ก็คือว่า ไอคนนั้นน่ะเรารักเขานะ
อ๋อมันดูไม่รักเลยใช่ไหมคะ
เออมันคือแบบว่า ฉันทนแกไม่ไหวแล้วฉันไม่ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยแต่ความจริงอะมันมีความอ้อนๆน่ะ
ใจพี่หายว่าเมื่อเห็นกุหลาบกลีบกระจายจำกลิ่นได้กลับคล้ายว่าดอกที่ถือในมือเธอ
ถ้าเรื่องโน้ตอ่ะโอเคขึ้นมากมาก
ไม่ค่อยเพี้ยน
ค่ะ
ไม่แทบไม่เพี้ยนเลย
แทบจะไม่เพี้ยนเลยแต่ว่าดีขึ้นจริงๆนะอันนี้เรื่องโน้ตก็แต่ว่าเรื่องของคำอ่ะมันยังเสียงมันไม่มาอยู่ตรงตรงปาก
อืมไม่เป็นคำ
อยากจะให้อยากจะให้เสียงมาอยู่ มากขึ้น
คำคำนี้มีค่าใหญ่หลวงพี่รักพี่แหนพี่หวง เพียงดังดวงฤทัย พี่ ไม่เคยเฉล กับใคร แต่แล้วพี่บอกเจ้าไป เพื่อให้เจ้าตอบเช่นกัน
แต่ว่าทีเนี่ยร้องด้วยเลือกช่องเสียงออกมาฟังแล้วมันสบายใจมันไม่ต้องลุ้นไม่ต้องเกรงรู้สึกรีแลกซ์นะครับ อันนี้เพราะฉะนั้นเรื่องร้องขอชื่นชม
ทีอย่าลืมอาวุธที่เด็ดของเราด้วยนะ เวลาที่เราร้องเพลงสายตาของหนูนี่เป็นอาวุธอันร้ายกาจมาก